สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะ เพื่อนๆจ้ามื้อนี้สิพาอ่า แกงหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ส้มเพื่อนๆจ้า ตามมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเพื่อนๆตั้งกระทะนะคะเพื่อนๆใส่น้ำมันนิดนึงนะคะแล้วก็ เอาพริกแกงลงไปผัดก่อนนะเพื่อนๆเด้อผัดให้หอมนะคะแล้วก็เอาหมูลงไปผัดนะคะเพื่อนๆ ตามมาเบิ่งนะคะเพื่อนๆว่าสิเป็นแบบใดนะคะอันนี้คือการเอาหมูลงไปใส่แล้วก็ผัดหมูผัดหมูให้สุกนะเพื่อนๆเนาะผัดให้สุกก่อนนะคะ ผัดให้สุกก่อนแล้วก็ใส่ปรุงเครื่องนะเพื่อนๆเนาะ ก็เพื่อนๆจ้าผัดหมูให้มันสะดุ้งจักหน่อยแล้วก็ใส่น้ำลงไปจักหน่อยเพื่อนๆใส่น้ำไปสักนิดนึงนะคะ จะมีสีสันนะคะน่ากินน่ากินนะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะ ใกล้แล้วเพื่อนๆจ๋าใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆจ๋าตามต่อได้เพื่อนๆเด้อว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ ตามต่อนะคะ ตามต่อเพื่อนๆจ๋าขั้นตอนการเฮ็ด อ่าแกงแกงหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ส้มนะคะเพื่อนๆหรือว่าใส่หน่อไม้ดองนะคะสูตรสไตล์เจ้นงค์เนาะเพื่อนๆเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆก็สิใส่ ตั้งน้ำมันตั้งกระทะก่อนเพื่อนๆตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำมันใส่นิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วเอาหมูลงไปผัดโอ้เอาพริกแกงนะคะพริกแกงลงไปผัดก่อนเนาะ พริกแกงผัดให้มันได้สีสันสวยงามเพื่อนๆได้สีสันสวยงามแล้วก็เอา หมูลงไปผัดเพื่อนๆเอาหมูลงไปผัดนะคะหมูลงไปผัดให้สุกเลยนะคะเพื่อนๆให้ ให้อยู่ประมาณนี้เพื่อนๆจ้าให้มันมีสีสันแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงเครื่องนะเพื่อนๆเด้อนะคะ เพื่อนๆจ้าอันนี้ขั้นตอนปรุงเครื่องแล้วนะคะปรุงเครื่องก็จะมีชูรสเพื่อนๆจ้ามีชูรสนะคะมีชูรสแล้วก็ มีน้ำตาลนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะเพื่อนๆเนาะ สำหรับสไตล์เจ้นงค์สิใส่ประมาณส่ำนั้นนะเพื่อนๆ แล้วก็จะตามด้วยนะคะหน่อไม้ส้มเพื่อนๆจ้าหน่อไม้ส้มสองขวดนะคะ หน่อไม้ส้มสองขวดสีสันกำลังสิเป็นตากินนะเด้เพื่อนๆเห็นไหมคะ เฮ็ดเคยเฮ็ดกินบ่เพื่อนๆไปเฮ็ดกินได้เพื่อนๆเด้อ แต่ว่าหมูที่สิแซ่บก็คือหมูสามชั้นเด้อเพื่อนๆหมูสามชั้นนะคะอันนี้เป็นสูตรตายตัวเพื่อนๆสูตรสไตล์เจ้นงค์นะคะเป็นสูตรที่ลูกชายมักกินเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อเพื่อนๆจ๋ามากินนำกันเด้อนะคะ โอ้ยมีเทียนน้องเฮ็ดขนมเส้นน้องเอิญโมเพื่อนเอิญบ่ครบเพื่อนๆเอ้ย มาเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะไอ้เคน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 ว่าไอ้เคนบ่กินดอกไอ้เคนเครียดว่าซั่นว่าบ่เอิ้นเพิ่นว่าซั่นว่า มากินน่ะแกงหมู สามชั้นใส่หน่อไม้ส้มนำกันเด้อไอ้เคนเด้ออันนี้เป็นสูตรสไตล์เจ้นงค์นะคะรสชาติบ่ต้องเว้าถึงเพื่อนๆเอ้ยนะคะแซ่บอีหลีนะคะ แซ่บถูกใจนะคะ ใส่ใบมะกรูดจักใบสองใบนะเพื่อนๆจะได้มีสีสันหอมๆเนาะ บ่ต้องใส่ตะไคร้เด้อเพื่อนๆเด้อมันสิจืดนะคะ นี่นะคะ ใส่แค่ใบมะกรูดนะคะ แซ่บแซ่บเพื่อนๆรสชาติเนี่ยบ่ต้องห่วงนะคะน้องเป็นคนที่บ่มักกินน้ำหลายแล้วก็ตักราดข้าวเลยเพื่อนๆก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิใส่ผักอีตูลาวแล้วแต่มักเพื่อนๆ อืมแซ่บนะคะ วันนี้อร่อยมาก อร่อยเวอร์เลยนะคะ เป็นสูตรที่ลูกชายมักกินแห้งเพื่อนๆจ๋าไอเป็นน้องสแน็คนะคะมักพี่เน่ก็มักนะคะ แต่ว่าบ่เท่าสแน็คนะสแน็คนี่มักอาหารสูตรนี้แห้ง เวลามาบ้านนี่แม่เฮ็ดให้ผมกินแหน่ว่าซั่นว่าผมอยากกินว่าซั่นว่า มาเด้อเพื่อนๆจ๋ามาเด้อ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 พี่ลำพึงนะคะบ้านสวนสิงห์ไอมานานะคะน้องแมวไทยนะคะ น้องน้ำใสอุ้ยมาเบิดทุกคนเลยน้องเต็มนะคะ มาทุกทุกคนเลยเด้อเพื่อนๆเด้อ น้องวิบวิบนะคะอุ้ยหลายนะคะ คุณยายโชมนะคะพี่ลำพึงด้วยนะคะ แล้วก็ไอเคนนำเด้อเดี๋ยวเสียว่าบ่เอิญนะคะ พี่หมอด้วยนะคะ มาทุกคนเลยนะคะ มาสาวนิชาพร้อมมาเบิดทุกคนน้องปอนปอนพร้อมนะคะ มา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 กินนำกันนะคะ ป้าดหลายปานนี้สิบ่ได้สองหม้อสิเป็นเพื่อนเอิ้นเบิดเบิดบ้านเบิดเมืองเอาโลด บ่ได้เอิ้นชื่อผู้ใดก็น้องถังเงินนำนะคะเพื่อนๆมาหน่อยนำเด้อนะเอิ้นฮักทุกคนนะคะฮักทุกบ้านนะคะเพื่อนๆก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าน่ากินบ่นะคะ มากินนำกันเด้อเพื่อนๆเด้อมากินนำกันนะคะแซ่บอีหลีนะคะเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ อี พี นี้เสียไว้แค่นี้ก็ได้อเพื่อนๆเด้อนะคะ แกงแกงหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ส้มก็สิอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆจ้าสูตรสไตล์เจ้นงค์นะคะ บ่ได้หวงสูตรเด้อเพื่อนๆผู้ใดสิไปเฮ็ดกินก็คือตามสบายเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าเด้อเพื่อนๆเด้อคลิปนี้ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะชอบกดไลค์แชร์กดติดตามนะเพื่อนๆเด้อมามามากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเช้านำกันกับข้าวฮ้อนๆนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ